สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูเต่านะคะ เพราะว่าลูกบ้านนะได้เต่ามาค่ะ ตัวจริงเลยนะคะ
เอาไปปล่อยวัดอาจารย์สมบัติ
นี่ค่ะ สีทองเลยค่ะ
ขึ้นภูเลยเนาะ
เออ มัน
มันสีทองเลย
สีทองเลยเป๊ะ เอามาเบิ่งคักๆ ดูเป๊ะเบิ่ง
อันนี้นี่ นี่ อันนี้นะที่เขาเอิ้นอย่างนะ อัน
เต่า
ที่คล้ายๆ พระน่ะนะ นี่ นี่นะ นี่นะ
เอิ้นว่าเพิ่นเลยว่าเป๊ะ
อันคล้ายๆ พระสมเด็จน่ะนะ
เขาเอิ้นพระเจดีย์
นี่ นี่
เจดีย์เหรอเป๊ะ
เออ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ มันเป็นสั้นๆ นี่
เป็นสั้นๆ คือเดียวกับ
เออ
เต่าอยู่เต่างอยไปหามัน
พระสมเด็จเด้อเฮ้ย
เออ อันเดียวกัน
เอาดูคุณลุงเอามาดู
มันก็ดื้อเติบไว้นี่ สีเหลืองนี่เหลืองทอง
เต่า เต่าทองบ่เฮ้ย เป๊ะเขาเอิ้นน่ะ
บอกรีบเข้มถืออยู่ว่า
ปีนท้องมึงดู ปีนท้องมึงดู
รีบโอ้โหมันน่ะเบิ่ง
ใส่
นี่เบิ่งเลข
เลขในหัวเพิ่นว่าอยู่ใส่
เอามา เอาแป้งมาทาพื้นมันน่ะเจ้าตาดี
เบิ่งท้องมันนี่เป๊ะ
เอาเงินไว้ไว้นี่
เอาแป้งมาทานี่ ละยันอยู่เยอะๆ อยู่
เอาถือเรียกมือเอาไปปล่อยละ มื้อนี่ปล่อย มื้อนี่ปล่อยแน่นอนน่ะ
อยู่ไสน้อบัดนี้เลข อยู่ไสน้อบัดนี้เลขว่าซั่น เห็นบ่ เห็นบ่ แม่ผู้ใหญ่เห็นบ่
เออ
มันโลสนิทเด็ดนี่
มันให้เบิ่งคักเถอะเนาะ
นี่เป้ 54 เด้อ
ผู้ คือว่าตาดี <laughs> สี่เด้อ
อ๋อ แล้วก็เบิ่ง
พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เอสมออยู่แถวเป้
ใจ
รับละเป้
โอ้ มันสีเหลือง
นี่มาเบิ่งแม่ นี่ นี่เป้ เพนโลสนี่เบิ่งเอานู่นนี่
มองไหน
นี่ นี่เพนโลนี่ อันนี้นะ นี่
นี่บ่
ดำๆ พี่
นี่บ่
สองมองค่ะ มองหันกับมองนี่นะ เออ นั่นละเพนโล
เจ้าตาดี
นี่ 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 อยู่นี่
เออ นั่นละ เอา
นั่น คือเลข 3 นี่ คือเลขหยังนี่
ห้าหูแต่เนาะ
นี่แหละ เอาละไปปล่อยมัน เพราะว่าแป้งทามันเนาะ
ตื่นเต้นเห็นเต่าเผือกสีทอง
คันปิ้นมาทางพีเสละเป็นเลข 2
ที่หมอนี่มันสำคัญเนาะ มามันจะคือกันเลย
เบิ่งปิ้นทางพีเบิ่ง
ไปเห็นแต่ไหนพ่อคือได้
มันอยู่ตัวน้ำบ่
หูเถอะโอน
มันเคยอันนั้นเลยได้นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมัน
เขาเคยจับเลยได้ลุงยุ เต่าตัวนี้ นี่มันหัก มันก็จะหาต่อ
แต่ว่ามันตกผาบนเนาะ
นี่แม่นหักแล้วนะ นี่มันจะเบิ่งมันนี่ ค่อยเบิ่งหนูหลังมันนี่ ค่อยนะว่าเขายิงมันนี่ห้อยนี่ นี่
เต่ารถอันนั้นมา
มากัดขนาดนั้น
แม่นบ่
ปีซ่องรถหลังคามันนี่
เต่า นี่ สีทองนะ
มากัด มา
ห้อยมากัด
มาคาบบ่ได้นะ
เนาะ เต่าสีทอง
ก่อนพระสมเด็จได้นะ
นั่นแล้ว นั่นแล้ว เพราะว่าสั้นแล้ว
มันไม่ได้หดเฮาจักเทื่อเด้อนะนินเด้อ
ไม่หยัง มันบ่หดเขาเลยบ่
หดเฮาเลยโห
ธรรมดา
มันนี่ก็เอาผักบุ้งมากินก็กิน
เขาขายนะเลือนี่นะ
สีทองคุณเนาะ
เมื่อวานนี่นะบักลิดเที่ยวซื้อให้มันขาย
ในหัวมันก็
โอ้ เขาว่าเราโอนเสื้อใจอยู่คนมีเขาขายนะ เขาเราเอา เขาเราซื้อไปปล่อย
เนาะ เลขรถ รถ
ซื้อไว้เลี้ยงนี่เนาะโอนเนาะ
ผ่านหน้า
เดี๋ยวเฮ้ยเลิบเลยนี่เงิน เดี๋ยวแม่ใหญ่ลามผักบุ้งผักบิง อ้าว มันบายบายละเป้ อ๋อ
จินตนาการถึงก็ว่ามันบ๊ายบาย
เขาไปยืนเบิ่งแล้วก็ว่าไปปล่อยไว้เดี๋ยวนี้ขี้มันมีขี้
อ้าวมันจะอยู่นี่แล้วนี่ยืด
ที่ทองเลยนะ
เออมันเผือกสีทองเลยนะ
ข้อซะละ
เต้าเพื่อ
มันหายากอะ โอ้เนาะ
แม่ผู้ใหญ่ยังเอานำไอ้เลิฟไปเลี้ยงไว้ อันนี้นะ
มันเลย
มันเต้าเพชรนะบัดลูกกันนะ
เอามาพี่เฮ้ยเอาห้ามาโฮมพี่
บัดลูกคุณจักว่าเต้าเพชร
เตาเพก
ห้าเอาอันเอาเสื้อนั้นไว้ได้บ่นี่นะบ่
มันย่างเร็วไหม
มันยางเร็วได้
เร็วเถอะเด้อ
ห้าต้องเอาเสื้อโคกไว้บ่นี่นะ
เสื้อโถไปก็ได้
เสื้อทอเขามันกินผักบงผักเบงเนาะ
เออเมื่อคืนนี้ค่อยเฮอจับกำนึงก็จนเบิด
เห็นมันปล่อยไปนะเขาละเอามาคือเก้าปีเอ้ย
เออย่านเขากันแถวนี้เนาะ
เด้แม่ผู้ใหญ่ยังละเลี้ยงไว้
นี่เขามาเขาหาเขาเยอะเขาหา
โอ้แล้วค่อยละเลี้ยงไว้นี่
มันเยอะฮะ
ไม่ออกจะมีหาเด้อบักรีดแก้วซื้ออยู่นะวานนี่ฮะมี
โอ้ค่อย
บ่ค่า
ขาย
แม่ผู้ใหญ่แห้งแพงสัตว์พวกนี้แล้วก็มีกินอีกทางหะ
ไป หามันต่อนะ
มีได้กินพร้อม
แม่ผู้ใหญ่ไม่กินได้เป้
เออ สุดยอด มันกินได้
ต้องเลี้ยงไว้ดู
มันกินได้หรือบ่
เลี้ยง
ได้ได้
เขากินได้เป้
เอาอ้อมเสื้อมา
แม่นบ่
อันนี้ละ
แม่น
ของชอบของคนอีสานเขานะ
เขาชอบคนอีสานได
เขาออมใส่มะเขือได้นี่
ว้าว แม่นบ่
แม่น
บักรีดนะอ้อมเสื้อมะเขือ
โอ้
แม่ผู้ใหญ่นะเห็นมันเขาเห็นปุ๊บแม่ผู้ใหญ่ละไทยชีวิตพ้นมาเลยได้เห็นอยู่ไหนก็ตาม
แอวอยู่ นี่
ไปปล่อยได้โตได้วัด
เนาะ
ซื้อเอาเจ้าเขา
มันหลังยางเร็วๆเด้
เออมันมียานคน
เต้าเพกมันเป็นเต้าภูเขา
แต่การซื้อเต่านะเวลาเราไปปล่อยนะไม่ต้องต่อราคาเด้อ
ห้ามต่อเด็ดขาด
เป็นจังไดล่ะ
มันจะได้บุญเต็มถ้าเขาเรียก 300 ก็ให้เขา 300เลย
อายุเฮากันยืน อายุเฮากันยืน
แล้วมาสิมาถามว่าเขาจะเอาเท่าไหร่
อันนี้มันเป็นอย่างนะเต่าภูเขาบ่พ่อใหญ่
เต่าภูเขา
เออเต้าเพกมันนะหากินเฮ็ดกินหอม
เจ้าภูเขา
เขาขายนั่นเลิกคุณป้าน่ะตัวเท่าเลอ
มันจะไปตามป่าตามเขาตาม
ห้องว่าเต้า
หึ
นั่นน่ะ
เพชร
ตัวเท่าเลอ
ไม่ใช่อยู่ในน้ำนะ
ก็ว่านั่นเนอะ
ว้าวรถแล้ว
แถวบ้านเฮานี่ตะกี้หลายอยู่บ่ครับพ่อใหญ่
ฮะ
หลายแต่เดี๋ยวนี้มันก็หายากแล้ว
โอ้ ไปเอาเงินมาจ่ายเฮอลุงไป
หายากเดี๋ยวไฟไหม้ไฟหยังเนาะ
200แล้ววันละแม่ใหญ่ละ
ยาไหน
มีห้าเด็ดขาดค่อยให้ไม่เคยหาเลยค่อย
มีค่ามีค่า
ปัญหาแล้วเอามาคืน
ไม่กินเลยได้
คอยมีหาคอย
เงินมาคืนเอาไปปล่อย
เพื่อเขาจะซื้อไว้อยู่
บักลีดเอาแก้วซื้ออยู่ว่านนี่นะฮะมีเอาเพิ่มัน
ใจอ่ะ
ค่อยนะค่อยไม่กินได้อันนี้นะ ค่อยว่าแต่ว่านี้พอนำไปอยู่คนได้คนจะเอาอยู่
นี่คอยมีขายเฮ้อเอาไปห้าน่ะ
เออไปอาม่าเอาเงินเธอไอ้เหลือไปซื้อขนมได้ไหมคุณยายเลี้ยงไว้ค่ะ ถ้าเอาไปปล่อยปุ๊บนี่ก็เป๊ะ
นี่ งวดหนาวเดี๋ยวเรามาถูถูถู
เป๊ะเอาแป้งมาเนาะ
เอาแป้งมาทาแล้วมันหุ่นเอา
เออ
ถ้ามันนู้นพื้นทองน่ะไม่ออฟมันมีจ่ายแล้วมันก็ได้เฮ้อเฮ้าล่ะ
เงินร้อนน่ะ
มันก็กั้งอยู่ยานตาย
เก้าสี่เก้าเพื่อกันนี่น่ะ
มันนี่มันมีไปขายเลย
ได้ขายอยู่เขาโลไปโลมาอยู่
โอ้ด่ะ
มันแปลกนะยังไงผู้ใหญ่มันไม่อยู่นะ
มันอย่างเร็วเนาะโอ้เอาก็มาเลยได้
มันบืนไหวนะ
มันมีโฮสโตเลยได้มันมีโฮสโตเฮาเลยได้
งานอยู่
ก็มัน
แปลกเขาเต่าอันนี้
วางดูหาแม่ผู้ใหญ่ให้มันย่างดูมันย่างเร็วพอปานใด
เป็นนี้เอาสองมันขี่รถมาเลยเห็นบอกมันว่า
มาเป๊ะยังแล้ว
เออ
เออน้ำมองมันกวงเมาเขาบักเสริมนะ
โอ้
ไปละเป๊ะหูลุยลุยล่ะ
ใช่
เดี๋ยวหานะเพื่อมันกินนี่
ไม่ได้จ่อยแล้วมันเก่ง
หาพักหาหญ้านักอยู่ใด
จักปีค่ะ ว่ามันจักปี
แม่อีนิ่งนะ ว่าแม่ไข่เลยได้เฮ้ยแม่อ๊อฟ
ว่าก็ละเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันมาเบิ่งนี่ละนี่ อนุรักษ์เต่าทอง
ไข่จังไดล่ะบัดนี้
ไข่มันก็อยู่ในนี่ละเป๊ะ
มาแพง มาแพง จะมาแพงสุดที่เหลืองๆ นี่
มาแพงมาเด้อ
กิน มักเดือเห็ด
โอ้ ที่มันกินน่ะ
กินง่ายเด้อ
กินเห็ด กินบักเดือ
กินผัก กินหยัง
ขนาดปล่อยห้วยทรายโตบักเนี่ยตำนี่แหละ แล้วก็ปล่อยอยู่หัวแกงก็สามโต
เคยคิดว่าเห็นอาจารย์สมบัติ
เคย เคย มีเคย
หืม
เห็ดเผอ โอ้ มาเบิ่งเต่า มาเบิ่งเต่า
เห็ดเผือกก็ได้
ฮะ เอ้า แต่มันมีเต่างับแต่มาเหิง มาแต่ไสเพิ่น
หาหน่อไม้
สิใหญ่หน่อไม้นะ
โอเค โอเค
สิ
ไม่ได้เบิ่งเต่านี่น่ะ เขาจะเพิ่น
ไปซับเอา ซับเอาด้วยบ่
เห็นไหม ไปซับ ซับเอา
นี่แล้วเลขก็อยู่ท้องมันนี่แล้ว นี่น่ะแม่ผู้ใหญ่ไถ่ได้เป๊ะ 200 นะจ๊ะ
เอาอีกสักคลิปก่อน
คุณได้พูดน้ำเอาโหดล่ะ เอาขนม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้กับเต่าทองแล้ว แม่ผู้ใหญ่
ฮะ
วันนี้เราไถ่ชีวิตเต่าใช่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เต่าเผือกเต่าทอง มื้อนี้ก็ได้
เอาพ่อผู้ใหญ่ถือนี่นะ
จะได้ชีวิตยืนยาวถึง 1,000 ปี
นี่ค่ะ ไถ่แล้วค่ะ
ธรรมดาเด้
เต่าแล้วนะ
ไถ่ชีวิตเต่าแล้วนะคะ
ไถ่ชีวิตเต่าเนี่ย
200 บาทค่ะ จากคุณลุงค่ะ
เต่า เต่า
เขาเอิ้นว่าเต่าเพชรค่ะ
เต่าเพชร เต่าภูเขาพี่น้อง
เต่าภูเขานะคะ สีทอง
ไถ่ชีวิตแล้ว
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า